สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา ชุ่มทรง วันนี้จะมานำเสนอโครงงานอาชีพเรื่องสถานที่สำคัญในเมืองตากในอาชีพไกด์ค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปกันคือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งนี้มีความสำคัญมากมายต่อจังหวัดตาก ทั้งยังเป็นศาลที่สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกของเมืองไทย โดยศาลเดิมนั้นอยู่ที่วัดดอยข่อยเขาแก้ว ฝั่งตรงข้ามตัวเมืองตาก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 ได้มีการสร้างศาลขึ้นใหม่ โดยมอบหมายให้กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ และได้สร้างตัวศาลเป็นศาลาแบบจัตุรมุขพร้อมกับรูปหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขนาดใหญ่ กว่าองค์จริงเล็กน้อยในพระอิริยาบถกำลังประทับอยู่บนราชอาสน์ มีพระแสงดาบพาดอยู่ที่พระเพลาและที่ฐานพระบรมรูป มีคำอธิษฐานบทกำลังประทับอยู่บนราชอาสน์ มีพระแสงดาบพาดอยู่ที่พระเพลา และที่ฐานพระบรมรูปมีคำจารึกไว้ว่า พระเจ้าตากสิน กรุงธนบุรี ทรงพระราชสมภพเมื่อ พ.ศ. 2277 สวรรคต พ.ศ. 2325 รวม 48 พรรษา ขณะเดียวกันบริเวณด้านหน้าและด้านข้างของศาลได้มีรูปปั้นม้าศึกประดับไว้รวมทั้งมีบริเวณให้สักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากประชาชนทั่วไปจะได้ไปกราบสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว ใกล้เคียงกันก็ยังมีสวน12นักษัตริย์ที่มีความร่มรื่นสำหรับผ่อนคลาย และยังสามารถร่วมทำบุญกับรูปปั้น12นักษัตริย์นั้นได้อีกด้วย
สถานที่แรกก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปเราจะไปสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีหรือสะพานแขวนของจังหวัดตากของเรานะคะ นี่คือสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีหรือสะพานแขวนของเมืองตากเราค่ะ
สะพานแขวนจังหวัดตาก หรือเรียกว่าสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์อายุครบ 200 ปี เมื่อ พ.ศ. 2525 สะพานแขวนมีรากฐานเป็นคอนกรีต ยึดโยงด้วยลวดสลิงขนาดใหญ่ พื้นสะพานเป็นแผ่นไม้ ขนาดความกว้างของสะพาน 2.50 เมตร และมีระยะทางยาวประมาณ 400 เมตร เชื่อมระหว่างตัวเมืองตากและตำบลป่ามะม่วง บริเวณสะพานแขวนนี้ ยังเป็นสถานที่จัดงานลอยกระทงที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามกระทงสาย
และนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำสถานที่สำคัญในเมืองตากของเราสองที่ บ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ คนที่จะทำอาชีพไกด์ได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. มนุษยสัมพันธ์ดี 2. สำหรับความเจริญก้าวหน้า ความก้าวหน้าในอาชีพไกด์ไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่ง ไกด์จะได้รับค่าตอบแทนการทำงานเป็นเงินเดือนประจำหรือค่าจ้างเป็นรอบในการนำเที่ยว อาจคิดเป็นรายวันเฉลี่ยวันละ 1,500 ถึง 3,000 บาท และอาจได้รับค่าตอบแทนถึง 100,000 บาท